สวัสดีครับ พากย์ส่อหร่อมาแล้ว เปิดตัวมาซุปเปอร์เล็กกับฮ้องว่า นิโค มาโลดอ้าวอือแซมสองเส้นนี่นี่อ้าวอือบ่ได้มาเพราะโชคช่วยเด้นี่อืออยากเจอคือกันละนี่ จัดให้หนักเลยอือโอ้ไอ้ซุปเปอร์เล็กบ่อือข่อยนิโคเด้ออือไฟนี่ข่อยอยากหัวกันละอาวเอ้ยจักไปเป็นไผละงานนี่อือเจ้าฮู้จักฟอร์มหลังข่อยไปนี่ข่อยน็อกมวยไทยมาตลอดเด้นี่ เห็นบ่นี่ เมืองไทย ไอ้ศอกผีดิบข่อยก็ซัดกองเอายอมาแล้วดินี่ เห็นบ่ศอกก็มี เข่าข่อยก็มีอือฟอร์มข่อยก็สุดยอดคือกันที่เอาปืนศอกขวา ตามด้วยเข่าอื้อหมัดขวาอื้อเมืองไทยก็ว่าเมืองไทยเถอะเว้ยกองอ้อยคือกันละอ้าวอื้อไฟนี่ข่อยมั่นใจเติบแล้วนี่ซ้อมมาดีอื้อร่างกายฟิตเปรี๊ยะต้องการปะทะเต็มที่แล้ว